วันนี้นะครับ รถไถ จะประกอบเทรลเลอร์ เพื่อที่จะไปขนฟางอัด เคยดูนะครับว่า จะได้กี่ก้อนวันนี้ สูงสุดที่ทำได้ก็ประมาณ 230 ก้อน วันนี้ต้องรอดูครับ เป็นขั้นตอนการต่อเทรลเลอร์กับรถไถ เสียฟิล์มสายลิด วันนี้เป็นโชเฟอร์ กำลังจะ ต่อเทรลเลอร์เข้ากับรถไถ เตรียมความพร้อมครับเทรลเลอร์จะไปขนฟางอัด คอยดูครับวันนี้จะอัดได้สูงสุดกี่ก้อน ปกติ ที่เคยอัดได้ก็ประมาณ230ก้อน วันนี้โชเฟอร์โดยช่างฟิล์มสายลิดครับ กับช่างทีสายจุยเนี่ยไปด้วยกันสองคน ไปดูกันครับว่าเราจะได้กี่ก้อนครับวันนี้ ตอนนี้ถึงที่หมายแล้วครับกำลังจะขนฟาง กำลังจะ ถอยเข้าเพื่อถ่ายฟางลงเทรลเลอร์ ตอนนี้รถลากเทรลเลอร์ เทียบกับ รถอัดเรียบร้อยแล้วครับ กำลังจะถ่ายฟางลงเทรลเลอร์
ได้เร็วยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่นี่ติดดีใจเร็ว
แต่มันวิ่งเร็วได้แล้ว
ถ้าฟางบางบางหน่อยก็วิ่งเร็วได้
อ้าวลูกพี่ชัยมาประเดิมก่อน
ไหนบอกมาคนฟางวันนี้
ถ่ายพี่นุ้ยถ่ายคลิปเร็ว
นี่
ตอนนี้ทีมงานเลเลอ108 <laughs> กำลังวุ่นอยู่กับเครื่องเสียงครับ ไม่ได้งานสักทีหรอก หนักอยู่นะครับฟางต่อก้อน รอบนี้กี่ก้อนครับ
อยู่บ้านที่ผม
ครับ รถอัดพร้อมที่อัดรอบต่อไปแล้วครับ รอบหนึ่งก็ได้ประมาณ26ก้อน แล้วก็จะมาถ่าย ใส่รถเทรลเลอร์ รอบที่สองมาแล้วนะครับ จะเป็นการถ่ายฟางลงเทรลเลอร์รอบที่สอง รอบนี้ก็ประมาณเท่าเดิมครับ 26 ก้อน ขมักเขม้นนะครับ ทีมงานนี้ ก็เป็นเด็กวัยรุ่นอายุประมาณ 8-20 ปี แต่ขยันครับ ทำงานแข็งแรงเข้มแข็งดี ก็เติมพลังมาเยอะนิดนึงนะครับ เป็นวัยรุ่นพลังใบ หยอกหยอกครับหยอกหยอก ครับมาดูการเรียงกันครับ การเรียงฟาง เรียงยังไงให้ ขนได้เยอะๆครับ มีวิธีการเรียงอยู่
อย่างนี้นะบาทเฮ้ยไปไหนได้เรียนไหมดิไม่ได้ที่กู นี่จะได้มาคุย
ครับเดี๋ยวจะไปคุยกับทีมงานเทเลอร์ครับผมสอบถามรายละเอียดเขานิดนึง ชื่อทีมงานอะไรครับนี่
ทีมงานเที่ยงทำครับ
อ๋อทีมงานเที่ยงทำยังไงครับเที่ยงทำ
ไม่เที่ยงไม่ทำครับ
โอ้โหไม่เที่ยงไม่ทำครับถ้าเกิดจะจ้างหรือว่าจะใช้บริการทีมงานนี้ก็ต้องหลังเที่ยงเป็นต้นไปนะครับเพราะถ้าไม่เที่ยงเขาไม่ทำครับเขานอนอย่างเดียวครับ เทรลเลอร์นี้ยาวกี่เมตรครับ
6 เมตรครับ
ยาว6 เมตรแล้วความกว้างล่ะครับ
2 เมตรครับ
ความกว้างประมาณ2 เมตรเคยอัดสูงสุดนี่ได้กี่ก้อนครับ230 ก้อนนะครับที่เคยทำมา
ติดสายไฟก่อนครับ
ติดสายไฟครับเลยไม่ได้มากกว่านี้ เทรลเลอร์คันนี้ ทำเองทุกอย่างเลยนะครับ ประกอบโดย ช่างดื้อครับ ช่างดื้อนี้โปรไฟล์ วิศวกรรมช่างเชื่อมนะครับ ก็เป็นเจ้าของรถเนี่ยแหละครับ ที่ทำการเชื่อมทำประกอบเองทุกอย่างเลย ครับสวยนะครับรถคันนี้กว้างแล้วก็ยาวด้วย ถ้าเกิดใครสนใจอยากได้เทรลเลอร์ไว้ต่อพ่วงรถไถ ต่อท่วงรถต่างๆ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ค่าบริการไม่แพงครับสัก 2-3 เมาแต่ตัวนี้มันเมานานหน่อยครับ โอ้ฟางตกครับฟางตก โอเคนิดหน่อยครับฟางตกระหว่างเลี้ยว เพื่อที่จะรอถ่ายฟางรอบสุดท้ายครับก่อนที่จะ เอาไปส่งเจ้าของฟางครับ โดยมันได้มือแต่ก็กิน ไปส่งฟางกันครับส่งให้เจ้าของฟาง บรรยากาศครับ ช่วงเวลา 4 โมงเย็น กับทีมงานคุณภาพ
กำลังไปครับ
ถึงที่หมายแล้วครับ บ้านเจ้าของฟางที่ให้ เอาฟางมาลงครับ ตอนนี้กำลัง เคลียร์ทางเข้าอยู่ครับ กำลังจะถอยเข้า เพื่อที่จะถ่ายฟางลงครับ มาเลยมาเลย เอาหักเลยครับ บานมาเลยเลยมาเลยครับมาเลย เลยเลยเลยอย่าเลยได้อีกได้อีก หักเลยพี่หักเลย หักอีกพอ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 ดันเลยดันเลยมาเลย ไปหน้าก่อนก็ได้ ได้หักสุดๆเลย ยาวเลย มา น้ำมาดูล้อเลยว่าจะเหยียบไหม มาเลยมาเลย พอ พอพอพอ
มันเข้าสี่ดีนะ ฟังอัดกี่เมือง
ลงฟางครับ เอาไปเก็บ เจ้าของก็มีฟางอยู่แล้วครับแต่เขาอยากได้ ฟางข้าวนาปรังครับ
เออบ่อย่างนั้นโอ้ยต้องแพ้ว่ะ ยายรวมเนี่ย จงยังมากิน เฮ้ย โอ้ยคุณบ้านน้องเตี้ยเลยเบอร์บ้านน้องเตี้ย เอ๊ะเราเป็นน้ำที่มาเคยก่อน ไม่สลังเมียนแทน
สำหรับภารกิจขนฟางวันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านกันนะครับ ไว้เจอกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับผม